สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเครื่องมือสำหรับตัดรูปแบบการวาดใน Photoshop นะครับ ขั้นตอนแรกกดคำว่าไฟล์ครับ แล้วเลื่อนไปที่คำว่า New หรือจะกดปุ่ม Ctrl N เพื่อสร้างหน้ากระดาษขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ พอกดแล้วจะมีหน้าต่างสำหรับกำหนดขนาดของกระดาษขึ้นมา เมื่อกำหนดขนาดของกระดาษเสร็จแล้วกดปุ่มโอเคครับ กดเลยครับ โอเค ข้อ 2 แล้วเลือกรูปขึ้นมาด้วยวิธีดังนี้ครับ กดคำว่าไฟล์นะครับ กดคำว่าไฟล์แล้วกดปุ่ม Open คำว่า Open เปิดไฟล์ หรือจะใช้คำสั่งนี้ก็ได้ครับ Ctrl O แล้วก็เลือกที่รูปที่ต้องการเลยครับ พอได้รูปที่ต้องการแล้วกดที่รูปแปรง เลือกคำสั่ง กดที่แปรงแล้วก็เลือกคำสั่ง Quick Selection Tool นะครับ แล้วก็ลากไปตามนี้เลยครับ โอเค พอลากไปแล้วกดปุ่ม Ctrl X หรือ Ctrl C ก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็เปิดไฟล์ที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็กด Ctrl B เพื่อเอารูปที่ Ctrl V ขออภัยครับ Ctrl V ครับ เลือกรูปที่ต้องการมาลงในอันนี้ได้เลยครับ ในไฟล์ที่เราต้องการ โอเคครับ นั้นใครขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ